สวัสดีค่ะ พี่อ้อยจะพามาดู ดอกของ อิเหนานะคะ เขาบานแล้วค่ะ เห็นไหมคะ บานแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวเมล็ดเขาเก็บไว้ทำพันธุ์หรือเปล่าเนาะ พี่อ้อยก็แปลกใจนะของพี่อ้อยอะทำไม สีเขาเขียวเข้มนะคะ เนื่องด้วยว่าเรา ให้ปุ๋ยทางใบเขาหรือเปล่าเนาะพี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่าสีเขาจะเขียวเข้ม อันนี้ค่ะจะเห็นชัดมาก ซึ่งพี่อ้อยเห็นของคนอื่นเขาจะเป็นออกสีขาวๆนะคะ สีเขาจะขาวๆแต่ทำไมของพี่อ้อยเขียวเขียว เขียวมากๆวันนี้ก็ทำคลิปสั้นๆเนาะก็มา พามาดูดอก ตอนที่เขาบานนะคะ เห็นแล้วชื่นใจเนาะ แค่นี้แหละนะความสุขของคนที่เลี้ยงบอนนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย ข้างล่างพี่อ้อยเพิ่งใส่ดินไปให้เขานะคะ เพิ่งจะใส่ดินเป็นดินก้ามปูนะคะ เติมดิน แล้วเวลารดน้ำพี่อ้อยก็ ใส่แบบเต็มอ่างเลย คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ ให้คำแนะนำได้นะคะ เพราะพี่อ้อยก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมของพี่อ้อยถึงเขียวเข้มขนาดนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ